สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ยูทูบ
ไปลองตั้งชื่อในยูทูบกูก่อน
ในยูทูบอ่ะ ตั้งชื่อ
ตั้งเองนะ
เข้าไปตรง Google นะฮะ แล้วพวกคุณก็กดตรงนี่
3
เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ตรงนี้ที่วงกลมเอาไว้ นี่ตรงนี้ไอ้ตรงที่รูปภาพอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ให้เราก็ไป เราไปแล้ว นี่คุณจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรเปลี่ยนไปเลย ของพวกคุณ จะรอก่อนนะ นี่ เนี่ยแหละ
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่กดไปตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จัดการบัญชีมั้ง หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่า
ไม่แต่งเลย
นี่ ตั้งค่ารูปโปรไฟล์ เลือกรูปภาพ
คนเดิมเพิ่มเติมคือ
ผมไม่มีรูปภาพจบแค่นั้นแหละนะ
อยู่
แล้วคุณก็เข้ามาดูใน YouTube ได้เลยนะไม่เชื่อดูนะฮะ ดูไปเลยดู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 ไปเลย ดูไปเลย
พี่น้องทุกคนใน
นี่ตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
ลูก เจอแล้วปลาทอง
ก็ กด
ปลาทองมานอนตรงพัด
ติดตามด้วยนี่ของผม
เดิมดอ
ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ